สวัสดีผู้เข้ารับฟังการนำเสนอทุกท่านนะครับ วันนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมนะครับ จะมานำเสนอนวัตกรรมนะครับ Detudom gel pack นะครับ ซึ่งมีทีมผู้พัฒนานวัตกรรมได้แก่หัวหน้าทีมนะครับ คุณวราภรณ์สมดีนะครับ แล้วก็กับผมนายวัชรพันธ์วงคำพันธ์ครับ รางวัลที่เราภาคภูมิใจนะครับ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับ Disruptive Health Innovation นะครับ จากงานประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ กรมอนามัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ รางวัลกลุ่มคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ ชนะเลิศระดับประเทศ ในงานมหกรรม คิว ซี แห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยสมาคมส่งเสริมคุณภาพแห่งประเทศไทยนะครับ และเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ เข้าร่วมนำเสนอกลุ่มคุณภาพระดับนานาชาติในเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเลื่อนไปนะครับ เนื่องจากติดโควิดนะครับ แล้วก็รางวัล r2r ดีเด่นระดับประเทศนะครับ ประเภทนวัตกรรมนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ มูลเหตุจูงใจนะครับ หรือว่าหลักการและเหตุผลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะอธิบายนะครับว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมของเรานะครับ เป็นโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ ระดับ S นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ เตียงนะครับเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดูแล ห้า อำเภอนะครับ ซึ่งมีประชากรของอำเภอเดชอุดมทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ มีเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเดชอุดมนะครับ รพสตจำนวน ยี่สิบห้า แห่งนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการสุขภาพชุมชนจำนวน สาม แห่งนั่นเองครับ ในแต่ละปีนะครับได้มีการซื้อเจลประคบร้อน แล้วก็เจลประคบเย็นสำเร็จรูปมาใช้เป็นจำนวนมากนะครับในหอผู้ป่วย และในหน่วยงานที่มีส่วนในการดูแลรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับ เช่น กลุ่มงานทันตกรรม กลุ่มงานรังสี กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูนะครับ รวมไปถึงศูนย์บริการสุขภาพชุมชนจำนวน สาม แห่งนะครับ ที่เป็นส่วนรับผิดชอบของโรงพยาบาลเองนะครับ เพื่อใช้ในการบรรเทาอาการปวดโดยไม่ใช้ยานะครับ แล้วก็เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเองนะครับจากการศึกษาข้อมูลย้อนหลังเราพบว่าค่าเวชภัณฑ์ที่มิใช่ยานะครับ ในส่วนของการจัดซื้อเจลประคบร้อนและเย็นนะครับสำเร็จรูปนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พบว่ามีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วก็ ห้าหมื่นสามพัน บาท แล้วก็ในล่าสุดนะครับถึง หกหมื่นหกพัน บาทตามลำดับนะครับ ซึ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับ แล้วก็เราก็เลยได้รีวิวนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเจลประคบร้อนประคบเย็นในสำเร็จรูปที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ ประกอบด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็มีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปจนถึง สี่ร้อย บาทนะครับ เกือบ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ในเจลแต่ละชนิดก็อาจจะใช้ได้ทั้งประคบร้อนแล้วก็ประคบเย็นนะครับ ตามที่โชว์ในสไลด์นะครับ ทีนี้จากความสำคัญดังกล่าวนะครับทีมผู้พัฒนานวัตกรรมนะครับซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้างานได้เห็นความสำคัญในการใช้เจลประคบร้อนแล้วก็เย็นสำเร็จรูปที่มีจำนวนมากขึ้นจึงได้พัฒนานวัตกรรมเจลประคบร้อนเย็นที่มีต้นทุนต่ำราคาเหมาะสมคุ้มค่าอีกทั้งยังมีส่วนผสมที่หาซื้อได้ง่ายปลอดภัยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะครับจึงได้พัฒนานวัตกรรมที่เรียกว่าเจลประคบร้อนเย็นโดยเราใช้ชื่อว่านวัตกรรม Detudom gel pack นะครับซึ่งเดชอุดมนั้นก็ย่อมาจากชื่อโรงพยาบาลของเรานั่นเองครับ โดยมีวัตถุประสงค์ของการพัฒนาก็คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรมเจลประคบร้อนเย็น สอง เพื่อศึกษาผลของนวัตกรรมเจลประคบร้อนเย็นในการบรรเทาอาการปวดครับ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการใช้นวัตกรรมเจลประคบร้อนเย็นครับ โดยเราใช้กระบวนการพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบของ แอด ดี Model นะครับประกอบด้วย Analysis Design Development Implement แล้วก็ Evaluation นะครับเรามาดูในแต่ละขั้นตอนกันเลยนะครับสำหรับ Analysis นะครับเราก็ได้วิเคราะห์ว่าเจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปในท้องตลาดเนี่ยมีราคาสูงถึงประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับและเราจะพัฒนานวัตกรรมอย่างไรที่มีต้นทุนต่ำมีส่วนผสมในการผลิตที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อย่างปลอดภัยครับเราก็เลยมาในส่วนของการดีไซน์ออกแบบนะครับเราก็ได้มาทบทวนนะครับ นวัตกรรมนะครับ ว่าในแต่ละปีนะครับมีเขาทำนวัตกรรมที่มีส่วนของการประคบร้อนประคบเย็นเนี่ยอย่างไรบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเขาก็ได้พัฒนานวัตกรรมเจลประคบเย็นลดเฟบไบโอติกนะครับอันนี้ก็สามารถรักษาความเย็นนะครับโดยใช้ประคบความเย็นนะครับหรือว่า ประคบความร้อนก็อาจจะมีถุงธัญพืชประคบร้อนนะครับโดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับหรือว่าอาจจะประคบได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เขาก็จะใช้ถุงโพลิเมอร์สำหรับประคบนะครับ เราก็มาในส่วนของการดีไซน์ออกแบบนะครับแล้วก็มาเลือกอุปกรณ์ที่มีในชุมชนประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นแป้งและเกลือนะครับเรามาทบทวนนวัตกรรมคุณสมบัติของแป้งและเกลือนะครับโดยแป้งที่เราเลือกใช้ก็คือแป้งข้าวโพดนะครับแล้วก็เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพในการคงความเย็นความร้อนโดยใช้เจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปในท้องตลาดสองยี่ห้อนะครับเปรียบเทียบกับนวัตกรรมของเรานะครับในเวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันอุณหภูมิเดียวกันนะครับ มาสู่การพัฒนานะครับโดยนวัตกรรมของเรานะครับใช้ อุปกรณ์ในการพัฒนาดังนี้นะครับ หนึ่ง แป้งข้าวโพดนะครับ หนึ่งพัน กรัมนะครับหนึ่งถุงราคา สามสิบห้า บาทนะครับเราคิดเฉลี่ยต่อชิ้นก็คือ หนึ่ง บาทนะครับ สอง เกลือแกงขนาด หนึ่งพัน กรัมนะครับหนึ่งถุงราคา สิบสี่ บาทเรามาคิดเฉลี่ยต่อชิ้นก็คือ หนึ่ง บาทนะครับ สาม ถุงเก็บน้ำนมนะครับซึ่งเราจะใช้ถุงนี้ในการเก็บนวัตกรรมของเรานะครับก็คือ หนึ่ง กล่องนะครับสิบ ถุงราคา สามสิบ บาทนะครับตกเฉลี่ยต่อชิ้นคือ สาม บาทนะครับสี่ก็คือถุงผ้านะครับราคา สามสิบ ถุงนะครับราคา เก้าสิบ บาทนะครับโดยเฉลี่ยต่อชิ้นก็คือ สาม บาทนะครับ รวมนวัตกรรมของเรานะครับชิ้นหนึ่งตกแค่เพียง แปด บาทนะครับอันนี้ราคาที่รวมถุงผ้านะครับหรือถ้าเราไม่รวมถุงผ้านะครับมีแต่ชิ้นนวัตกรรมของเราก็คือตกเพียงแค่ชิ้นละ ห้า บาทนั่นเองนะครับ สำหรับการพัฒนานวัตกรรมนะครับขั้นตอนการทำก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะมาตวงแป้งข้าวโพดนะครับสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับเกลือห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับให้เหมาะสมนะครับ โดย แป้งข้าวโพดหนึ่งร้อยกรัมนะครับเราจะเทียบเท่ากับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะครับหรือว่าเกลือสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับเราจะเทียบเท่ากับแก้วน้ำเปล่านะครับสองแก้วครึ่งแล้วก็น้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับเทียบเท่ากับแก้วน้ำเปล่านะครับหนึ่งแก้วเราเทียบให้ดูแบบนี้เพราะอะไรนะครับก็คืออันนี้นวัตกรรมของเรานะครับชุมชนเขาสามารถทำได้นะครับโดยไม่ว่าจำเป็นจะต้องมีเครื่องชั่งนะครับเขาก็สามารถทำได้โดยเราได้กะปริมาณนะครับให้เทียบเท่ากับแก้วหนึ่งแก้วนะครับ สองก็คือละลายแป้งข้าวโพดนะครับขนาดสามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมในน้ำเปล่าหกร้อยมิลลิลิตรนะครับสามก็คือใส่น้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรลงไปในกระทะนะครับต้มให้เดือดใส่เกลือห้าร้อยกรัมคนให้เข้ากันจนละลายนะครับจากนั้นค่อยๆเทแป้งข้าวโพดที่ละลายไว้นะครับลงไปทีละนิดทีละน้อยนะครับกวนแป้งให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ สองถึงสาม นาทีนะครับจากนั้นปิดกระทะทิ้งไว้ให้เย็นนะครับใช้ช้อนตักใส่ถุงซิปใสนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับโดยชั่งน้ำหนักให้ได้ปริมาณเท่ากันนะครับโดยสองร้อยห้าสิบกรัมจะได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ถุงนั่นเองนะครับ มาสู่กระบวนการในการทดลองนะครับเราจะรู้ได้ไงว่านวัตกรรมของเรามีประสิทธิภาพในการคงความเย็นและก็คงความร้อนโดยเราจะใช้การทดสอบประสิทธิภาพในการคงความเย็นและความร้อนโดยใช้เจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปในท้องตลาดสองยี่ห้อนั่นเองนะครับเปรียบเทียบนวัตกรรมเจล Detudom gel pack นะครับโดยในเวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันและอุณหภูมิเดียวกันนั่นเองครับ สำหรับการพัฒนานะครับประสิทธิภาพในการคงความเย็นนะครับเราจะใช้อุณหภูมิเฉลี่ยหลังจากแช่ตู้เย็นที่จุดเยือกแข็งอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสระยะเวลาสองชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วก็สิบสองชั่วโมงนะครับโดย A ก็คือเจลประคบร้อนเย็นของเรานะครับส่วน B นะครับก็คือ เจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปในท้องตลาดชนิดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ C แล้วก็คือเจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปในท้องตลาดชนิดที่สองนะครับโดยเราเปรียบเทียบนะครับตั้งแต่ระยะเวลาที่ศูนย์นาทีห้านาทีสิบนาทีลงไปจนถึงห้าสิบนาทีว่าเจลของเราจะสามารถคงความเย็นหรือว่าความร้อนได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ จากการทดลองเราพบว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการประคบเย็นอยู่ที่อุณหภูมิ สิบสองถึงสิบสี่ องศานะครับดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าควรแช่เจลแป้งข้าวโพดในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิ ศูนย์องศาในระยะเวลาห้าชั่วโมงทั้งแบบใส่ถุงผ้านะครับแล้วก็ไม่ใส่ถุงผ้านะครับเนื่องจากมีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการประคบเย็นแล้วก็ระยะเวลาของความเย็นสามารถอยู่ได้นานถึง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ ส่วนประสิทธิภาพในการคงความร้อนนะครับเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับเราพบว่าอุณหภูมิที่เหมาะในการประคบความร้อนและไม่ทำให้อุณหภูมิของเยื่อผิวที่เราประคบนะครับสูงเกินไปนะครับเราใช้อุณหภูมิที่ไม่สูงเกินกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับเราจึงสรุปได้ว่านะครับควรแช่แป้งข้าวโพดในน้ำเดือดนะครับหนึ่งร้อย องศาเซลเซียสในระยะเวลา ห้า นาทีนะครับทั้งแบบใส่ถุงผ้านะครับแล้วก็ไม่ใส่ถุงผ้านะครับเนื่องจากอุณหภูมิที่เหมาะสมในการประคบร้อนเย็นนะครับอยู่ได้นานถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ เราก็ยังได้ทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแช่ใส่กระติกน้ำแข็งนะครับเพราะเราพบว่าในการเข้าถึงชุมชนนะครับก็จะมีบางชาวบ้านนะครับ ไปทำไร่ทำนาหรือว่าไปเข้าสวนนะครับไม่ได้ มีตู้เย็นนะครับในการแช่นะครับเราก็เลยได้ทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้กระติกน้ำแข็งในการแช่นะครับเราพบว่านะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมในการประคบร้อนเย็นจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับเราก็ได้นำเจลประคบร้อนเย็นของเรานะครับแช่ใน ถังที่ใส่น้ำแข็งนะครับในระยะเวลา สิบ นาทีนะครับทั้งแบบใส่ถุงผ้าแล้วก็ไม่ใส่ถุงผ้านะครับเราพบว่าอุณหภูมิของความเย็นสามารถอยู่ได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ สรุปนะครับเจล ประคบร้อนเย็นของเรานะครับแช่ในช่องแช่แข็งเนี่ย สองถึงห้า ชั่วโมงแช่ในกระติกน้ำแข็ง สิบ นาทีถ้าใช้ในการประคบความร้อนนะครับเราก็จะแช่น้ำเดือดนะครับห้านาทีก็คือน้ำที่เราต้มนะครับเดือด เดือดสุดๆนะครับแล้วเราก็เอามาตั้งทิ้งไว้แล้วก็ใช้เจลของเราลงไปแช่นะครับแช่เวลาแค่ห้านาทีนะครับ โดยระยะเวลาการใช้งานนวัตกรรมของเราสามารถเก็บรักษาได้ในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับจำนวนครั้งในการใช้งานทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้า ครั้งนะครับอันนี้เราทดสอบโดยใช้ปฏิบัติการทดสอบโดยใช้ห้องวิทยาศาสตร์นะครับ จากนั้นเราก็มาเอามา implement นะครับโดยเราใช้ one group pre and post test design นะครับโดยกลุ่มตัวอย่างนะครับก็คือนะครับประชาชนที่มารับบริการนะครับที่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจำนวนหนึ่งร้อยคนแล้วก็ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจำนวนหนึ่งร้อยคนโดยมีเกณฑ์คัดเข้าก็คือมีประสบการณ์ความปวดสามารถอ่านเขียนภาษาไทยได้ยินดีเข้าร่วมการทดลองใช้นวัตกรรมนี้นะครับโดยแล้วก็นี่ครับก็จะเป็นรูปที่เราได้เอาไปใช้ในการทดลองนะครับก่อนการนำไปใช้นะครับแล้วก็ได้มีการอธิบาย วิธีการใช้นะครับว่าการใช้ประคบความร้อนจะใช้ในกรณีไหนบ้างการใช้ประคบในความเย็นเราจะใช้ในกรณีไหนบ้างแล้วก็เราก็ได้ไปอธิบายให้กับพยาบาลในหอผู้ป่วยต่างๆนะครับได้นำเจลของเราไปใช้นะครับ โดยเรามาประเมินผลนะครับโดยเราจะใช้ Numeric Rating Scale นะครับแล้วก็การตรวจสอบข้อมูลโดยใช้ Content Validity นะครับโดยผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดท่านนะครับประเมิน ไอ โอ ซี รายข้ออยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่ง นั่นเองนะครับแล้วก็วิเคราะห์ค่าความถี่ร้อยละสำหรับข้อมูลทั่วไปแล้วก็วิเคราะห์ค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับความพึงพอใจใช้ Pair T-test นะครับทดสอบความปวดก่อนและหลังใช้ Detudom gel pack นะครับโดยผลการประเมิน evaluation นะครับพบว่ากลุ่มตัวอย่างทั่วไปส่วนใหญ่เป็นเพศชายนะครับอายุ ส่วนใหญ่อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับการศึกษาส่วนใหญ่อยู่ระดับประถมศึกษานะครับ การใช้ในการอาชีพนะครับส่วนใหญ่ไม่ได้ประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ใช้ปวดส่วนใหญ่นะครับเป็นการประคบปวดแผลผ่าตัดนะครับ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามลงมาด้วยนะครับใช้ประคบกล้ามเนื้อ ประคบ แผลที่เกิดจากการแทงน้ำเกลือนะครับแล้วก็ประคบหน้าท้องของจากการคลอดนะครับ จากนั้นเราก็มาได้ทดสอบนะครับโดยใช้ pair t-test นะครับโดยพบว่า t เท่ากับ สิบหกจุดสองเก้า นะครับแล้วก็ p น้อยกว่า จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินั่นเองนะครับ โดยผลเฉลี่ยความพึงพอใจนะครับพบว่าด้านความปลอดภัยของเราเนี่ยมีผลเฉลี่ยความพึงพอใจอยู่ที่มากที่สุดก็คือ สี่จุดหก นั่นเองนะครับเพราะว่าเจลของเราเนี่ยประกอบด้วยแค่แป้งข้าวโพดและก็เกลือนะครับดังนั้นเมื่อมีถุงได้แตกนะครับหรือว่าอะไรก็จะไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายต่อผิวนะครับหรือว่าเด็กนำไปแล้วก็เจลเกิดแตกนะครับเด็กนำเข้าปากครับก็ไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายนะครับจากนั้นด้านความสวยงามความคุ้มค่าคุ้มทุนด้านการประโยชน์ที่ใช้ได้จริงก็รองลงมานะครับ สรุปนะครับนวัตกรรม Detudom gel pack ของเรานะครับผลิตในต้นทุน แปด บาทต่อถุงนะครับมีความสะดวกต่อการใช้งานราคาเหมาะสมนะครับคุ้มค่าคุ้มทุนต้นทุนการผลิตต่ำนะครับส่วนผสมหาซื้อได้ง่ายปลอดภัยและประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายสามารถบรรเทาความปวดได้โดยไม่ต้องใช้ยานะครับลดการอักเสบการฟกช้ำของส่วนต่างๆของร่างกายนะครับผู้ใช้มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดนะครับแล้วก็นวัตกรรมหนึ่งชิ้นสามารถใช้งานได้สามร้อยหกสิบห้าครั้งนะครับมีอายุการใช้งานหนึ่งปีนะครับนวัตกรรมสามารถลดต้นทุนการซื้อเจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปของโรงพยาบาลได้ถึงร้อยละ แปดสิบแปดจุดหก นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากงานพัสดุนะครับค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช้ยานะครับแล้วก็ได้นำมาใช้ในทุกหอผู้ป่วยทุกหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแทนการซื้อเจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปนั่นเองนะครับนวัตกรรมของเราได้ขยายวิธีการทำและก็วิธีการสอนนะครับให้กับรพสตในอำเภอเดชอุดมจำนวน ยี่สิบห้า รพสตทุกแห่งนะครับสามารถผลิตนวัตกรรมของเราใช้เองได้ขยายผลการทำและการสอนนะครับการผลิตนวัตกรรมสู่โรงพยาบาลลูกข่ายของเรานะครับในเดชในอำเภอเมืองในเอ้ยในอำเภออุบลนะครับหรือว่าเขตจังหวัดอุบลโซนสี่นั่นเองนะครับขยายการทำและการสอนวิธีการผลิตนวัตกรรมสู่เวทีระดับประเทศนะครับก็คือเวทีคุณภาพนะครับในงานมหกรรม คิว ซี แห่งประเทศไทยนะครับ แนวทางการพัฒนาในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ได้นำนวัตกรรมนี้นะครับก่อนการใช้แล้วก็ได้นวัตกรรมนี้ไปเผยแพร่ใช้กับทุกหอผู้ป่วยทุกหน่วยงานนะครับที่ต้องใช้เจลประคบร้อนเย็นเหมือนในรูปนะครับแล้วก็ก่อนใช้แล้วก็ได้มามีการเทรนให้กับพยาบาลในแต่ละหอผู้ป่วยนะครับได้รู้ว่าการใช้เจลประคบร้อนเย็นสำเร็จรูปนี้ต้องใช้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดในการใช้อย่างไรรวมถึงได้ทำการสอนผู้ป่วยในกลุ่มตัวอย่างของเรานั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือแนวทางการขยายผลหรือพัฒนาต่อนะครับแล้วก็ใช้ในการแช่ยาที่ต้องการใช้ความเย็นหรือว่าใช้ในการส่ง ตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับที่ต้องการเก็บสิ่งส่งตรวจที่เป็นความเย็นนะครับแล้วก็เราได้ทำนวัตกรรมนะครับเผยแพร่ทางช่อง YouTube นะครับโดย search คำว่า ดี ยู Gel Pack นะครับนั่นเองนะครับก็สามารถดูวิธีการทำในแต่ละขั้นตอนได้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถ search ใน Google แล้วก็จะเห็นเป็นสไลด์แชร์นะครับของงานนวัตกรรมของเรานั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับแนวทางการพัฒนาสำหรับชุมชนนะครับเราก็ได้ลงชุมชนในรพสตต่างๆนะครับสอนวิธีการทำให้กับ ประชาชนที่มาเข้ารับบริการในชุมชนนะครับรวมถึงสอนให้กับเจ้าหน้าที่รพสตนะครับสามารถนำทำนวัตกรรมนี้ได้เองแล้วก็ขยายผลนวัตกรรมต่อได้นะครับขอบพระคุณครับ